สวัสดีครับผมภุชงค์โยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนับได้ว่าเป็นรายได้หลักอย่างหนึ่งของประเทศไทยและอีกอาชีพหนึ่งที่คู่กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็คือมัคคุเทศก์ครับอาจารย์ครับการที่จะเป็นมัคคุเทศก์เนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
สิ่งแรกเลยคงต้องเตรียมเตรียมตัวเองนะครับในด้านความรู้และทักษะโดยเฉพาะทักษะด้านภาษาต่างประเทศ
ครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่องทักษะ
ครับ
ทักษะในนี้คือทักษะภาษาต่างประเทศเพราะว่านี่จำเป็นมากสำหรับมัคคุเทศก์
อืม ครับ
นะครับความรู้ก็อย่างอย่างพวกความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความรู้เรื่องโบราณคดีความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นที่เราจะทำอาชีพมัคคุเทศก์
เราได้รู้จักอาชีพมัคคุเทศก์กันไปแล้ว เราไปสำรวจกันครับว่าคนทั่วไปเขียนคำนี้อย่างไร
คิดว่าคำนี้ถูกค่ะกอไก่การัน มั่นใจค่ะ
คิดว่านอหนูการันต์ว่าจะถูก
หนูว่าน่าจะอันนี้อะค่ะ
โชว์กล้อง
ห้าสิบห้าสิบ
ถูกไหม
คิดว่าอันนี้นะครับ
คงจะใช่ คิดว่าใช่
อ่ามั่นใจค่ะ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่ามัคคุเทศก์หมายถึง ผู้นำทาง ผู้ชี้ทาง ผู้บอกทาง ผู้นำเที่ยวคำว่ามัคคุเทศก์เขียนอย่างนี้ครับ มอม้าไม้หันอากาศคอควายคอควายสระอุสระเอทอทหารสอสารากอไก่ การันรู้กันอย่างนี้แล้วอย่าลืมนะครับเขียนกันให้ถูกใช้กันให้ถูกต้องด้วยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ